ดีกว่ามั้งตัก
สวัสดีครับวันนี้
ยายตักเอง
ช่องเขมชาติชาแนลนะครับจะพา
เนี่ยปั้นอย่างเงี้ย ปั้นปั้นปั้น
FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามา
ปั้นให้มันพอพอดี
ดูวิธีการทำวันนี้มาบ้านคุณยายจิตเหมือนเดิมนะ
นี่คืออะไรไส้มัน
วันนี้คุณยายจิต
นี่ไส้อยู่นี่
ได้ข่าวว่า ท่านจะทำขนมเทียนนะครับเดี๋ยว
ปั้นปั้น เนี่ย
ผมจะพาไป ชมเลยว่ากรรมวิธีในการทำขนมเทียนมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าไปช่วงนี้อาจจะ คุณยายอาจจะเกือบเสร็จแล้วนะ ช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามาช้าไปนิดนึง คุณยายอาจจะ แค่ห่อให้ดูหรือว่าปั้นแป้งอะไรอย่างนี้ให้ดูนะครับ
โทรศัพท์
ครับ สวัสดีครับ คุณยายจิตครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ช่วงบ่ายแล้วคุณยายทำขนมอะไรครับ วันนี้
ขนมเทียนค่ะเอาไว้ขายพรุ่งนี้ค่ะ
ขนมเทียนขายพรุ่งนี้นะครับอ๋อวันนี้คือ
จ้ะ
ไส้ ทำไส้อะไรครับ
มีแต่ไส้เค็มค่ะ
ไส้เค็ม
ทำไส้เดียวค่ะแล้ว
อ๋ อ
จะมีพรุ่งนี้ก็จะมีขนมเทียนไส้เค็มแล้วก็สาคูถั่วดำ
อ๋อสาคูถั่วดำต้อง
ต้มไว้แล้วต้มยังไม่ได้ทำให้เสร็จเดี๋ยวจะ
อ๋อครับผม ครับ อันนี้ก็คือห่อขนมเทียนไว้ก่อน
ทำ จ้ะ ทำขนมเทียนเพราะนี่มันหลายขั้นตอนเนาะ
อ๋อนี่ ครับผมนี่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวห่อเสร็จก็ต้องไปนึ่ง
นี่นะครับ คุณยายจิตทำขนมเทียนอีกแล้ววันนี้นะครับ นี่ครับ
ไส้เค็มจ้ะ
นี่ไส้เค็มนะอันนี้คือที่เสร็จบางส่วนนะครับ คุณยายบอก นี่คร
ไม่นึ่งั
บ นี่ฮะห่อเกือบเสร็จนะฮะ เดี๋ยว สักครู่ก็คงจะ นึ่งได้นะครับนี่วันนี้
จ้ะ
มีผู้ช่วยมาด้วย
นึ่ง จ้ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาช่วยคุณยายเหรอ
ใช่
อ๋อเนี่ยเนาะ
ยายทำคนเดียว
คุณยาย
โอ้ยายเหงาเนาะทำคนเดียว
จ้ะ
ก็เลยมาช่วย
มาปั้นให้ก็ดีนะจะได้เร็วหน่อย
มาช่วยคุณยายนะครับ นี่ครับ ครับนี่ฮะ คุณยายบอกถ้ามีคนมาช่วยก็ จะได้เสร็จไวๆเสร็จเร็วๆนะครับ นี่ฮะ
แต่ว่าลูกอาจจะโตหน่อยนะคะ
<laughs>
จะได้หมดไว
เดี๋ยวระวังขาดทุนนะครับ <laughs> เนี่ย ข้าวของแพงครับช่วงนี้ แต่ว่าก็คุณยายก็ ไม่เป็นอะไรคุณยายบอกว่าเพื่
ๆทำด้วยใจ
อ FC และท่านผู้ชมแล้วก็ ผู้บริโภคนะคุณยายก็จะสรรหาแต่สิ่งที่ เป็นประโยชน์หรือว่า สิ่งดีๆมาให้ ผู้บริโภครับประทานนะฮะนี่ฮะบางครั้งก็เรามาทำเองนี่ ต้นทุนว่าสูงนะครับนี่ซื้อโน่นซื้อนี่ก็หลายบาทนะฮะแต่ว่าคุณยายขายยังไงฮะนี่ขาย
ห่อละหมกละ5 บาทจ้ะ
นี่ฮะหมกละ5 บาทนะฮะคุณยายบอก
ขายกัน6-7 บาทนี่5 บาทก็พอแล้ว
เขาข้างนอกขาย6-7 บาทนะฮะแต่คุณยายขาย5 บาทนะครับนี่ฮะขนมเทียน นี่ใหญ่อยู่นะครับ ของคุณยายนะครับ ของคุณยายจิต นี่ครับ
เฮ็ดยากเนาะ หลายขั้นหลายตอน
นี่นะครับ ตอนนี้คุณยายก็ทำการปั้นแล้วอันนี้คือไส้เค็มนะครับนี่ฮะคุณยายปั้นไว้แล้วนะครับ
ไส้เค็มอย่างเดียวค่ะ
ทำเป็นก้อนไว้แล้วสำเร็จเป็นก้อนไว้แล้วก็อันนี้คือแป้ง
จ้ะ อืม
ที่จะใช้นี่ฮะห่อ ไอตัวชั้นขนมอีกทีนะฮะอันนี้คือไส้เค็ม
อืมลูกใหญ่มากเลยนะ
นะครับโหลูกเริ่มเทิมเลย5 บาท
5 บาท
ใหญ่เกิน
ใหญ่จริงนะฮะนี่ฮะก็
ใหญ่มาก
มีคุณยายเลยครับ
เดี๋ยวพอสุกก็ จะพอง
พอสุกแล้วมันจะพองใหญ่กว่านี้อีกนะครับ
เดี๋ยวจะถามหา
แล้วจะถามหาว่า
ถามว่า กำไรอยู่ไหน
<laughs> กำไรคุณยายทำอยู่ไหนหมดนะครับนี่ฮะ
ได้กำไรก็
เพราะฉะนั้น
นิดหน่อย
FC หรือว่าลูกค้าคุณยายนะฮะ
อืม
ขอเถอะครับอย่าต่อคุณยายเลยครับเนี่ยมันเป็นกรรมวิธีที่ว่าทำต้องใช้หลายขั้นตอนนะครับ นะฮะช่วงนี้ข้าวของแพงนะครับก็อย่าต่อคุณยายนะฮะ ช่วยกันมาอุดหนุนคุณยายด้วยนะครับ
เดี๋ยวคุณยาย อืมนี่ไง
เพื่อคุณยายจะได้มีกำลังใจในการทำ ของมาขายนะคุณยายเนาะ
จ้า
อยากทานอะไรก็บอกมา
ใหญ่ก็เด็ด
พอละ
นี่ฮะ
เอา
ก็คือ คุณยายจะได้ทำให้ FC ทานนะเพราะว่าช่วงนี้ข้าวของแพงจริงๆครับ นี่ครับก็ เป็นขนมเทียน
เดี๋ยวยายสิบ่เฮ็ดขนมหรอกเด้ยายสิเฮ็ดไข่ปิ้งแล้วสิลงทุน
<laughs> คุณยายบอก ไข่ปิ้งนะวันนี้คุณยายจิตขายไข่ปิ้งกับ
ไข่ปิ้งกะ
ฟักทองฮะนึ่งฟักทองนะ พอดีผมตื่นเช้าจริงแต่ว่าไม่ได้ออกมา
แผงหนึ่งก็ได้กำไรอยู่ดอก30 บาท
<laughs> ก็เลยไม่
ไข่กับเพง
ใบละเท่าไหร่
ได้เจอคุณยายนะครับเมื่อเช้าแต่ว่ามาเจอช่วงบ่ายตอนที่คุณยาย
ใบละ ไข่แพงเนาะ
ห่อขนมเทียนฮะวันนี้ครับ
สามใบ 20
นี่ครับเดี๋ยว
สามใบ 20แล้วก็
ดูขั้นตอน
ถ้าใบเดียวมันก็
ห่อเสร็จแล้วก็
7 บาทใช่ไหม
จะทำการนึ่งนะครับนี่ครับ ขนมเทียนคุณยายจิตนะครับไส้เค็มครับวันนี้ ครับนี่ก็คุณยายก็กำลังห่ออยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงจะได้นึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะดูวิธีการนึ่งนะครับว่า หน้าตาขนมเทียนที่นึ่งเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงแต่หลายๆท่านก็คงจะรู้แล้ว <laughs> แต่ว่าอร่อยนะฮะไส้เค็มนะฮะ ไส้เค็มแล้วก็ ห่อด้วยแป้งที่ออกรสชาติหวานหวานเค็มเนี่ยก็รวมๆกันก็ทาน
แป้ง แป้งเนื้อแป้ง
อร่อยนะฮะ ไม่ได้ว่าเค็มเหมือนเกลืองั้นไม่ใช่นะครับก็เค็มออกปลาแรมปลาแรม
ไส้เค็มต้องทำเนื้อหวาน
แล้วก็กินกับไอ้แป้งที่ห่อหุ้มไอ้ นี่ไส้นะก็จะพอดีกันนะครับ
มันจะ
ห่อเราก็จะห่อแบบนี้
นี่ฮะก็คือ
เออห่ออย่างนั้นก็สวย
วิธีการห่อนะฮะ
มันแล้วแต่ถนัด
การห่ อมีหลายอย่างนะฮะคุณยายบอก
ห่อยังไงก็ได้
แล้วแต่คนนะครับ
ห่อยังไงก็ได้ให้ถนัดใครถนัด
โอ้โหนี่แหละครับนี่คือ
เออ
อันนี้คือคนห่อนะฮะนี่ดูนะฮะ
พรีเซนเตอร์
นี่นะเอ้าสวยนะครับนี่ครับนี่ห่ออย่างนี้นะครับคุณยายบอกห่อยังไงก็ได้ให้ออกมาเป็น
สวยนะแหลมนะ ให้สวยอ่ะ
ยังไงนะมีเหลี่ยมนะมีขนมเทียนแล้วกันนะครับห่ออย่างไรก็ได้คุณยายบอก
ขนมเทียน
ยังไงก็ได้ให้มันแน่นให้มัน
ใช่ให้มันแน่นแล้วก็ออกมา เป็นรูปเป็นเหลี่ยมนะฮะ เป็นเหลี่ยมหรือว่าเป็นรูปของขนมเทียนนะครับนี่ครับก็ห่ออย่างนี้นะคือวิธีการห่อ บางคนก็อาจจะห่อไม่เป็นนะครับผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านก็บางคนก็ยังไม่เป็นนะครับ แต่ว่าถ้าคน ที่ หัดเรียนหรือว่าพ่อแม่
พ่อแม่ทำอยู่
เขาสอนหรือว่าพ่อแม่ทำอยู่ก็จะเป็นแต่ว่าถ้าคน
พ่อแม่ทำอยู่เป็นอยู่
ยังไม่เคยหัดทำนะก็จะไม่เป็นนะครับเนี่ยลองมาดูได้นะครับทำยากเหมือนกันนะครับการห่อนะครับไม่ใช่ว่า ห่อง่ายๆนะครับ บางคนห่อไปแล้วอาจจะแตกก็ได้แล้วก็ไม่ได้รูปร่างที่เป็นอย่างนี้นะครับนี่ฮะที่มีเหลี่ยมมีอะไรอย่างนี้นะฮะหลายๆท่านอาจจะยังห่อไม่เป็น ต้องใช้ความชำนาญนะฮะหรือว่า พ่อแม่เขาพาทำนะครับถึงจะ ห่อเป็นนะครับ
ได้
นี่ก็คุณยายก็จะห่อนี่ฮะอันนี้คือ
นี่ห่อแบบโบราณโคราช
อันนี้ ห่อนี่ฮะอันนี้คือคุณยายห่อแบบนี้
ห่อไม่เหมือน
นี่ฮะ
ยังไงก็ได้
กัน
อันนี้คือคุณยายห่อยังไงก็ได้แต่ว่าขอให้มีเหลี่ยมมีอะไรสวยงามนะคุณยายบอก
แบบนี้ก็ได้
ได้หมดนะครับนี่ฮะ นี่
ได้แล้ว
ก็นี่ฮะ
เดี๋ยวปั้นก่อน
ที่คุณยายห่อนะครับเมื่อกี้ นี่ก็เหลือประมาณเท่านี้นะครับนี่ฮะ อีกแป๊บหนึ่งก็ทำการห่อเสร็จแล้วก็จะทำการนึ่งนะครับ อันนี้คือที่ ห่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อเสร็จแล้ว
จ้า
ห่อเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
จ้า
อ๋อนี่คร
นึ่งเตาถ่านด้วยนะ
ับนึ่งเตาถ่านนะนึ่งเตาถ่านนี่มันเราไม่ได้นึ่งแก๊สนะนึ่งเตาถ่านนี่จะหอมนะ
เดี๋ยว
เตาถ่านค่ะ
ครับ เดี๋ยวติดตามชม
ถ่าน
สักครู่
สักครู่นะครับผม
ไปติดเตาก่อน <laughs>
นี่ก็ตอนนี้เราก็เอาขนมเทียน นี่ฮะเอานำมาจัดวางในซึ้งนะครับนี่ฮะ จัดวางในซึ้งนะครับ นี่ครับ
ขนมเทียน
ก็จัดวางในซึ้งนะครับ นี่ก็คือนี่วางเรียงกันเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
นี่ครับอันนี้คนจัดวาง
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยคุณยายนะครับนี่ครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันบนเตานะครับ
เดี๋ยวเราจะ
นี่ฮะคุณยายก็นี่ไหมฮะ
คนดัง
กว่าจะได้ เงินแต่ละบาทนะคุณยายบอกว่านี่นะครับ อย่าต่อคุณยายเลยนะครับนี่ทำขนมดูนี่แดดร้อนๆนะฮะเนี่ยคุณยาย จิตก็มาจุดเตานะครับ เพื่อ FC แล้วก็ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าของยายจิตนะครับนี่เห็นไหมนะฮะแดดร้อนแค่ไหนเนี่ยตอนนี้ร้อนมากนะครับ คุณยายก็ต้องนี่มาทำขนมให้ทานกันนะครับนี่ครับลูกละ5 บาทนะฮะนี่ตอนนี้ก็พร้อมที่จะนึ่งแล้วครับนี่ฮะนี่ครับ คุณยายก็นึ่งแล้วนะเห็นคุณยายบอกเนี่ยฮะนี่เรานึ่งแล้วฮะเดี๋ยวนึ่งประมาณโน่นนะยายนะประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
จ้า
นี่ครับครับผมเดี๋ยวเจอกันหน้าตาตอนสุกนะครับ
จ้าจ้า
เอาออกยังไงล่ะ
นี่ครับหลังจากที่เราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงฮะตอนนี้คุณยายก็
หาคุณด้วยกัน
จะเปิดให้ดูแล้วนะครับ นี่ครับ
ทำเป็นสองชั้นอย่างนั้นไม่สวย
นี่นะครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย หน้าตาของขนมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ
เอาไหน
นี่ผมก็จะอุดหนุนคุณยาย20 บาท
ให้มันเย็นก่อน
นี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะ อุดหนุนคุณยายแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ นี่ครับคือหน้าตาของขนมเทียนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณยายมีแถมด้วยขอบคุณครับ คุณยายขอบคุณครับ นี่ครับ คุณยายจิตใจดีครับ แถมให้แอดมินไปแล้วหนึ่งนี่ฮะ เดี๋ยวจะชิมเลยนะฮะ
นั้นเอาไปเผื่อเอาอันเนี้ยไปชิมเอา
มีแถมอีก
มาเนี่ยมาชิมนี่
นี่ฮะ คุณยายก็จะให้ชิมเดี๋ยวผมจะชิมนะครับนี่ฮะ
ไงไงชิม
นี่ครับวันนี้คุณยายนี่ฮะสองชั้นฮะก้อนละ5 บาท มาอุดหนุนคุณยายได้นะครับนี่ฮะนี่ครับ FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมก็จะชิมนะอันนี้คุณยายให้ชิมเนี่ย ผมอุดหนุนคุณยายแล้ว นี่ครับ
เป่านะ
คุณยายบอกเป่าหน่อย
เดี๋ยวมันจะลวก
อือหืออร่อยครับ
นะนุ่มนะ
นุ่มครับนุ่ม อร่อยวันนี้คุณยายบอกว่าไม่ติดใบตองว่าคุณยายมีน้ำมันชโลมด้วยนิดนึงน้ำมันพืชชโลมนะ
วันนั้นคุยเกิน
อื้อหืออร่อยครับ นี่ครับ
เดี๋ยวยกออกมาแล้ว เดี๋ยวมันจะนิ่มเกิน
ปิดไหม
เดี๋ยวจะยกลง
ครับผมเดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้คุณยายปิดคลิปหน่อย ฝากร้านด้วย ฝากร้านคุณยายอยู่ตรงไหน
ร้านยายกิจด้วยนะคะ อยู่หน้าบ้านนี่ค่ะ
ครับ นิมิตใหม่ซอย 9
ขายทุกอย่างมีข้าวกีมีข้าวเหนียวปิ้ง มีกล้วยปิ้ง มีขนมเทียนวันนี้ขนมเทียนค่ะ
นะครับผม
ไข่ก็มีค่ะ
ไข่ปิ้งก็มีคุณยายบอก
เดี๋ยวต่อไปก็จะขายไข่ปิ้งแล้วค่ะ
ครับครับวันนี้ครับเขมชาติ
ขอฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์
ครับ ช่องเขมชาติชาแนลแล้วก็คุณยายจิตด้วยนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้เขมชาติชาแนลขอฝาก FC ทุกท่านนะมาอุดหนุนคุณยายจิตแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
มื้อเจอกันใหม่เด้อมื้อ